คันนี้คลิก150ครับ อาการก็คือสตาร์ทติดเครื่องเดินเบา แล้วก็รถไหลไปเองครับ รถไหลไปเองเลยครับ ทั้งที่ไม่ได้บิด เสียงของรถก็คือคันเร่งไม่ได้ค้าง ทีนี้ คันนี้ที่เป็นก็คือหนึ่งนะครับ คลัตช์หมด คลัตช์หมด
สปริง
สปริงนี่ครับขาด
สองตัว
มันจะเป็นสปริงที่เอาไว้
เกี่ยวตรงนี้
รั้ง คลัตช์หลังสามก้อน ตัวนี้ครับขาด ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ ลองทำดูนะครับ เปลี่ยนก้อนคลัตช์สามก้อน แล้วก็สปริงสามตัวนะครับ น่าจะจบครับ
เรฟีโน
เดี๋ยวรอตอนติดเครื่องดูครับ ข้างหลังยิงแล้วบอก นี่ครับ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องต้องกดสตาร์ทก่อนรอบหนึ่ง
รู้ไหม เนี่ย ถ้าคนไม่รู้แม่งบิดเลย
โอ้เสียงป้ายทะเบียนดังมากเลย เอารถลงพื้นเลย เดี๋ยวหาอะไรมาลองป้ายทะเบียนให้ลูกค้าหน่อย ห้าม เสียงป้ายทะเบียนดังมากเลยครับ อ่ะเอารถลงพื้นเลย เนี่ยครับ เมื่อวานนะครับ อย่าเพิ่งบิดช่างหลอด เนี่ยครับ เมื่อวานนะครับ คือเอารถลงปุ๊บรถไหลไปข้างหน้าเลยครับ ไหลไปแบบ ไม่ได้เร่งนะครับ เสียงเครื่องก็แบบนี้เลยครับ เรียบๆไม่ได้ เครื่องเร่งเองอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนคลัตช์ แต่สาเหตุหลักที่ทำให้รถพังเลยก็คือ คลัตช์หมดก่อน พอคลัตช์หมดสปริงก็ง้างเยอะ สปริงง้างเยอะก็กลายเป็นสปริงขาด สปริงขาดรถก็กลายเป็นเหมือนแบบเกาะไปตลอดเลยครับ รถก็ไหลไปเลย เบิ้ลหน่อยช่างหลอด โอ้เสียงข้อเหวี่ยงบอก เนี่ย เสียงคลัตช์ยังซิงอยู่ โอเคครับ ตอนนี้จบแล้วครับคันนี้เรียบร้อยเปลี่ยนคลัตช์แท้หมดประมาณ1,000 กว่าบาทครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ ช่องใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆครับ ขอบคุณครับ